หากเจอตายก็ตายไปแล้วเจ็บอีกที่จะสารเท่าไรสักกี้มันเท็บมาแล้วอีกครั้งจะชำแพไหนไม่อีกมันตายสักที see you through the clouds I feel you in here You never walk out, even on my darkest days. Like a guardian, you're watching over me through the depths of my own despair. I look up to the sky and I find my peace. I know Oh, I just need you next to me. Style, I want you lead the way down this river. Keep me afloat, keep me food. สนุกมากครับครับเราน่าจะมาเล่นครั้งที่10ไดแล้วถึงมาบ่อยแต่ว่าพอเห็นไทยทดปั๊บบัตจองหมดรู้สึกยังไงบ้างยังหมดอยู่ใช่ไหมชื่นใจครับนึกว่าอยู่ช่วงเสลงก็ฝากติดตามครับวงไททอลสมิธคอนเสิร์ตเร็วๆนี้เราก็จะมีปล่อยเพลงใหม่แล้วก็ปีนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่14กันยายนเยวรอประกาศวันขายบัตรอีกทีนะครับ